ผมไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เรียกว่าประวัติศาสตร์ทางการเมืองที่เป็นประวัติศาสตร์บาดแผลเนี่ย ในประสบการณ์ของพวกคุณจริงๆ มันคือเหตุการณ์ไหน และมันรุนแรง ระดับไหน มันรุนแรงในระดับที่คุณ จะต้องพยายามเก็บความรู้สึก เจ็บปวด ในระดับที่มัน เราต้องพยายามรำลึกมันในระดับที่มันเขาเรียกอะไรในยุคที่มันยังเป็นแผลสดหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมผมเกิดคำถามว่าเรา เราจำเป็นจะต้องรู้สึก ต่อเหตุการณ์ประวัติศาสตร์บาดแผล ในระดับเดียวกับที่มันเพิ่งเกิด สดสดร้อนๆหรือเปล่า นะครับ แล้วก็เกิดคำถามอีกว่าเอ๊ะทำไมคนบางคนเนี่ยถึงสามารถ มีชีวิตผ่าน ช่วงเวลาที่เป็นประวัติศาสตร์บาดแผลที่กินลึกเข้าไปถึงในระดับ ตนน่ะแล้วก็จิตวิญญาณของแต่ละคนได้ผมเข้าใจว่าคนคนหกตุลาที่ยังคงแวะเวียนมาแล้วรวมถึงคนที่ไม่มาด้วยนะ ผมเชื่อว่าจำนวนมากเนี่ยเหตุการณ์สำคัญสำคัญอย่างเหตุการณ์หกตุลาหรือในหลายเหตุการณ์ทางการเมืองที่สำคัญกับพวกเขาเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะ นะครับมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาและมันผลักดันทำให้การดำเนินชีวิตของคนเหล่านี้เนี่ยดำเนินการไปอย่างที่สอดคล้องหรือได้รับอิทธิพลมาจากเหตุการณ์เหล่านั้น ผมและก็คุณบารมีเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์หกตุลาแต่ผมจำได้ในเหตุการณ์หกตุลานะผมขออนุญาตมาสารภาพบาปนิดหน่อย หกตุลาปีสองพันห้าร้อยสิบเก้าเนี่ยผมอายุแปดขวบ ผมอยู่ที่โรงตอนผมเป็นเด็กอายุแปดขวบเนี่ย วันที่หกตุลาเนี่ยเขาโรงเรียนบอกว่าตอนเช้านะครับผมเดินทางไปถึงโรงเรียนแล้ว ครูที่โรงเรียนประกาศว่าขอให้เด็กนักเรียนทุกคนเดินทางกลับบ้าน นั่นคือภาพ และความจำของผมได้ว่าวันนั้นเป็นวันไม่ปกติสำหรับเด็กนักเรียนในวันที่หกตุลาคมปีสองพันห้าร้อยสิบเก้า เมื่อผมเดินทางกลับมาที่บ้านเนี่ยซึ่งซึ่งยังเช้าอยู่นะครับ ปรากฏว่า โทรทัศน์ของบ้านเรือนแถวๆนั้นเนี่ยเปิดทีวีช่องเก้าหมดทุกคนเลยทุกทุกบ้านเลย แล้วมันมีบ้านหลังหนึ่งที่เปิดทีวีช่องเก้าอ่ะแล้วมันเด็กไปยืนมุงกันหน้า แล้วผมยืนยันว่าเป็นเด็กนะเด็กรุ่นเราเด็กตัวเล็กๆไปยืนมุงดูทีวีเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นภาพที่ผมเห็นเนี่ยคือผมเห็นผมผมจำภาพรถ น่าจะเป็นรถเมล์หรือรถรถบัสใหญ่ๆนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นรถเมล์หรือมันเป็นรถบัสทหารหรืออะไรยังไงนะครับ แต่ว่าเป็นรถพวกนี้แหละแล้วก็มีนักศึกษาเนี่ยอยู่เต็มสนามฟุตบอลเลยผมจำภาพสนามฟุตบอลนั้นได้นะครับซึ่งต่อมาโตมาเราได้เห็นภาพนั้นในสไลด์ในหนังสือเอกสารรวมถึงในวิดีโอในเวลาต่อมานะครับ และสิ่งที่ทีวีอธิบายกับผมว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันไปเชื่อมโยงกับการที่ผมต้องเดินผมต้องกลับจากโรงเรียนมาก็ให้เหตุผลว่า คนเหล่านี้เป็นคนชั่วร้าย เป็นคนชั่วร้าย และสิ่งที่รัฐ หรือทหารตำรวจที่เข้ามาดำเนินการกับคนกลุ่มนี้เนี่ยเพื่อปกป้อง คนของชาติรวมถึง รวมถึงเด็กๆนะที่กำลังดูทีวีอยู่เนี่ยผมรู้สึกได้เลยที่พูดตรงๆผมรู้สึกได้เลยว่ารัฐนั้นกำลังปกป้องพวกเราประชาชนทั่วไปเพื่อไม่ให้คนชั่วร้ายเหล่านี้เนี่ยกระทำการที่ส่งผลชีวิตต่อการดำรงอยู่ของประชาชนในหมู่มากทั้งๆที่ผมไม่ได้อยู่อะไรธรรมศาสตร์ไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยไปเรียนหนังสือแล้วเป็นเด็กคนหนึ่งแต่ว่ารัฐในเวลานั้นสามารถส่งความหวาดกลัวและ ความรู้สึก หรือ information นั้นเนี่ยมาถึงเด็กแล้วดูดิผมมีความทรงจำในในวัยแปดขวบได้เป็นเรื่องเหลือเชื่อมากเลยผมจำความรู้สึกแบบนั้นได้นะอันนี้คือความจำของผมในเหตุการณ์หกตุลา แต่ว่าก่อนแล้วมันทำให้ผมโตขึ้นผมทำให้ผมเข้าใจเรื่องราวในโรงเรียนตอนผมเด็กๆโรงเรียนผมเนี่ยพอเคารพธงชาติเสร็จนะครับเราจะเคารพธงชาติกันที่หน้าหน้าชั้นเรียนกันนะครับ และหลังจากก่อนที่เราเคารพธงชาติเสร็จแล้วเราจะกลับเข้าไปในห้องเรียนนั้นเนี่ย เด็กนักเรียนทุกคนในโรงเรียนจะต้องร้องเพลงปลุกใจสองเพลง ผมเนี่ยร้องเพลงปลุกใจทุกเพลงได้หมดเลย นะครับได้หมดเลย แล้วเป็นเพลงผมคิดว่ามันความนิยมของของเพลงปลุกใจในเวลานั้นเนี่ยเดี๋ยวผมเทียบไม่ได้ว่าตอนนี้มันเทียบกับศิลปินคนไหนนะแต่ในศิลปแต่ในรุ่นผมนะศิลปินคนนั้นก็คือเบิร์ดอ่ะ คือมันดังขนาดนั้นอ่ะมันหมายว่าพวกเด็ก Gen X ทั้งหลายเนี่ยมันร้องเพลงได้พวกนี้หมดเลยแล้วมันมันกลายเป็นเพลงป๊อปอ่ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเพลงปลุกใจในเวลานั้นมันเพลงป๊อปความนิยมของมันนี่สูงมาก นะครับ และเพื่อจะเชื่อมโยงมาถึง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 รุ่นผมแล้วก็ถึงผู้รุ่นพวกพวกเราที่ยืนฟังกันอยู่ในเวลานี้นะคือ ผมพบว่าในเหตุการณ์อีกสองเหตุการณ์ที่ผมเข้าไปเกี่ยวข้องจริงๆเลยคือเหตุการณ์พฤษภาปีสามห้า และเหตุการณ์สลายการชุมนุมคนเสื้อแดงปีห้าสาม ผมเห็นความคล้ายคลึงบางอย่างที่มันมีแพทเทิร์นคล้ายๆกัน พวกเรารู้ไหมว่า เหตุการณ์พฤษภาปีสามห้านั้นเนี่ย ทหารเนี่ยที่ถูกนำมาล้อมปราบแล้วก็ยิงผู้ชุมนุมในในบริเวณเนี่ยตั้งแต่ตรงเนี้ยไล่ไปตรงแถวถนนราชดำเนินเนี่ย คนทหารลูกนั้นไม่ใช่ถูกสั่งมาแล้วก็ดำเนินการให้มาดำเนินการได้เลยนะครับ ทหารเหล่านั้นเนี่ยถูกเก็บมันมีมันมีการสืบสวน หลังจากเหตุการณ์พฤษภาปีสามห้าแล้วก็สอบสวนรายในรายงานนั้นเนี่ยแจ้งว่าทหารกลุ่มที่กุมกำลังมาเพื่อมาปฏิบัติการสลายการชุมนุมนั้นเนี่ยถูกเก็บตัวไว้ในค่ายทหารและมีการให้บรรยายแล้วก็ชี้นำให้เหตุผลแล้วก็ฟังเพลงครับ ฟังเพลง เสื้อแดงปีห้าสามเนี่ยไม่ใช่แค่ฟังกันใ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 นค่ายทหารนะ คุณไปรื้อเหตุการณ์วันที่สิบ สิบเมษายนที่ถนนตรงถนนดินสอได้เลย เหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยมีการเปิดเพลงสองเพลงสวนกัน ถ้าใครเป็นเสื้อแดงจะต้องจำเรื่องเหตุการณ์นี้ได้ มีเพลงเพลงหนึ่งก็คือเพลงเสื้อแดง อีกเพลงหนึ่งเนี่ยเขาเปิดเพลงเขาเรียกอะไรนะเพลงพระราชนิพนธ์เหรอ เปิดแล้วมันชนกันประชันกันน่ะ ย้อนกลับไปพฤษภาปีสามห้านะครับ ทหารกลุ่มเนี้ย ถูกอธิบายว่า คนที่อยู่ที่ถนนราชดำเนินเนี่ยคนเหล่า คนเหล่านี้เนี่ยเป็นพวกที่เป็นคอมมิวนิสต์ปีสามห้านะ พฤษภาปีสามห้าเขาอธิบายว่าคนที่ชุมนุมประท้วงกันอยู่เนี่ยเป็นพวกคอมมิวนิสต์ และมีความมุ่งหมายในการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข กอเทปได้เลยครับ กอเทปกลับไปเมื่อประมาณ หกตุลาปีสองพันห้าร้อยสิบเก้า พวกที่อยู่ในนี้คือใครครับ คอมมิวนิสต์ มีค่ายมีหลุม มีอะไรนะ ท่ออ่ะมันเรียกอะไร อุโมงค์ มีอุโมงค์มีกองกำลังมีอาวุธสงคราม พวกนี้กำลังก่อความไม่ไม่สงบในประเทศและถ้าขืนปล่อยคนพวกนี้ไว้ มันเป็นอันตรายอย่างยิ่งและเนื่องจากคนพวกนี้เป็นพวกที่อันตรายอย่างยิ่งดังนั้นจึงมีความจำเป็น ที่จะต้องกวาดล้างพวกมันให้สิ้นซาก มัน pattern เดียวกัน ในเหตุการณ์พฤษภาในเหตุการณ์เสื้อแดงปีห้าสาม ห้าสามก็เป็นคอมมิวนิสต์ ล้มล้างสถาบัน pattern เดียวกัน ชุดอธิบายเดียวกัน ปิดล้อม รอจนกว่าความชอบธรรมจะปรากฏ ผมบอกได้เลยนะ ผม ผมไม่มั่นใจว่าเหตุการณ์ในลักษณะที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์หกตุลาปีหนึ่งเก้าพฤษภาปีสามห้าและเสื้อแดงปีห้าสามนั้นจะไม่เกิดขึ้นอีกในประเทศไทยผมพูดตรงๆผมไม่ผมไม่มีความไม่มีความเชื่อหรือมีมีความรู้สึกว่าเออให้เราจัดการศึกษาเรามีประวัติเขาเรียกอะไรนะบทเรียนทางประวัติศาสตร์แล้วมันจะไม่เกิดขึ้น เฮ้ยผมไม่เชื่อนะผมผมผมไม่กล้าบอกบอกอย่างนั้นนะเพราะอะไรครับเพราะแม่งทำสำเร็จมาทุกครั้งเลย และทุกครั้งที่มันทำนะมีคนปรบมือ ทุกครั้งที่เขาทำเช่นนั้นมีคนปรบมือ มีคนเชื่อ ในนามของความดี ในนามของความดีความถูกต้องแม่งฆ่าคนน่ะ แล้วเวลาเขาจะฆ่าคนนะฆ่าประชาชนน่ะมันซับซ้อนมากมันยากมากนะการฆ่านี่ไม่ได้ง่ายนะ คุณลองคิดถึงจิตวิญญาณของทหารสิ คนที่เป็นทหารน่ะมันถูกสอนว่ายังไง คนที่เป็นทหารเนี่ยถูกสอนว่าเขามีหน้าที่ในการที่จะปกป้องอธิปไตยปกป้องคนที่อยู่แนวหลังออกจากรั้ว ของประเทศชายแดนและคนทั้งหมดนั่นคือพวกเราทั้งหมดแต่ว่าคำสั่งนั้นเนี่ยเขาสั่งให้เอาอาวุธสงครามเข้ามาจัดการกับคนที่ถูกสอนว่าจะต้องปกป้องเขาแต่ว่าคราวนี้มึงผิดแล้วมึงไม่ต้องปกป้องไอ้พวกหานี่แล้วมึงยิงแม่งเลยมึงจัดการมันเอาให้กำลับเอาให้มันจำ เอาให้มันจำ และมันจริงมันทำให้พวกเราจำมันเป็นเหตุผลว่าทำไมเรายังคงมาต้องมีงานรำลึก ด้านหนึ่งเพราะว่ามันทำให้เราจำ ด้านหนึ่งเราเจ็บปวดเรามีบาดแผลเพียงพอที่เราจะจดจำมันก็ลืมยากอ่ะ มันทำงานแบบนี้ครับ และที่ผมเจ็บปวดมากนะ ตอนผมเป็นหนุ่ม เนี่ยหนุ่มสาวแบบเนี้ย ธรรมศาสตร์เนี่ยจัดงานหกตุลา เวลาผมมางานรำลึกหกตุลาผมก็มีผมก็มานั่งฟังพี่ๆเขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงผมก็อยากจะรู้ตอนนั้นอินเทอร์เน็ตมันไม่มี และไอ้คนที่เป็นคนตุลา บางคน คือไอ้ความขัดแย้งมีความเห็นทางการเมืองที่เราแตกต่างเหลืองแดงนี่ผมผมพูดตรงนะ ผมผมเข้าใจได้ ความความเป็นเหลืองเป็นแดงเราคิดไม่เหมือนกันเรามีความจุดอ่อนจุดแข็งในวิธีคิดของแต่ละฝ่ายผมพูดตรงๆผมเข้าใจความ ความรู้สึกแบบนี้ได้ผมไม่มีติดผมไม่ติดปัญหากับคนที่เป็น เป็นคนที่มีความคิดอีกสีเสื้อหนึ่งของผมต้องแตกต่างจากผม แต่ผมแม่งไม่เข้าใจคนที่แม่งเป็นคนตุลาและแม่งไปอยู่เป็นเสื้อเหลืองและแม่งเป็นสายจับไมโครโฟนอยู่ที่หน้าชุมนุมกลางเมืองการเมือง แล้วมัน ใช้ ข้อความ แนวคิดแบบชาตินิยมแบบอนุรักษ์นิยมและกล่าวหาอีกฝ่ายหนึ่งว่าเป็นพวกล้มล้างการปกครองได้อย่างไงไอ้นี่ผมงง ผมไม่ระบุชื่อนะ ตัวเป้งเลยครับผมบอกเลยว่าตัวเป้ง คือมันเหลือเชื่อแล้วคนเดียวกันนี่ผมจะเล่าให้ฟัง ในเวทีที่ยึด ทำเนียบรัฐบาลของเสื้อเหลืองพันธมิตรที่ยึดทำเนียบรัฐบาลอยู่ การปราศัยบนทำเนียบรัฐบาลนั้นปลุกเร้าไปนะ แทบจะไม่ต่างจากพวกฝ่ายขวาไปไม่ตกขอบมันใช้วิธีคิดเนื้อหาสาระในแบบที่เขาฆ่าคนในเหตุการณ์หกตุลาเหมือนกัน มันมีนักกิจกรรมคนหนึ่ง ไปร่วมกิจกรรมกับเสื้อเหลือง มันเดินเข้าไปที่หลังเวทีมันไปถามพี่ ทำไมเวทีถึงปราศัยเรื่องแบบนี้ มันผิดหลักการ พี่คนนั้นนะ พี่คนนั้นนะเป็นพี่หกตุลาด้วย บอกไอ้หนุ่มคนนั้นว่า เฮ้ย ที่เวทีมันพูดอ่ะ มันเป็นแค่ยุทธวิธีไม่ใช่ยุทธศาสตร์ ผมบอกเลยนะผมนึกถึงอะไรรู้ไหม ผมนึกผมนึกถึงหนังจีนน่ะ หนังจีนกำลังภายในที่มันฝึกวิชามารน่ะคัมภีร์มารน่ะแล้วแม่งธาตุไฟเขาแตกอ่ะคือใช้เครื่องมือของใช้เครื่องมือของ ของของฝ่ายมาร และคิดว่าจะคุมมันได้และสุดท้ายเป็นยังไงคุณดูถึงพศนี้เนี่ยคุณดูไอ้พวกที่แม่งกเวกราชที่กระแสสังคมคนในสังคมที่แม่งลุกฮือเป็นขวา ได้ขนาดนี้ผมพูดตรงนะผมไม่เคยรู้สึกแบบขนลุกขนพองได้ขนาดนี้ คือผมเข้าใจว่าความเป็นขวาเนี่ยมันจะค่อยๆกลายกันไปเรื่อยๆแต่ผมไม่คิดว่ามันจะถูกสร้างถูกขยายถูกบ่มและทำให้ไอ้ความรู้สึกแบบนั้นเนี่ย มันเติบโตดำรงอยู่และเติบโตมาได้ขนาดนี้ดังนั้น ขอเตือนเลย ว่าด้วยเชื้อความคิด และวิธีการจะด้วยจะด้วยยุทธวิธีหรือว่าด้วยยุทธศาสตร์ก็ใดก็แล้วแต่แต่สิ่งนี้ได้ฝังลึกอยู่ในระบบนิเวศทางการเมืองและระบบคิดของคนไทยจำนวนหนึ่งแล้วนะครับวันหนึ่งเมื่อ เขาอาจจะใช้เครื่องมือนี้ซึ่งมีประสิทธิภาพมากนะครับมาจัดการกับพวกเราอีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายนี้ครับ ผมอยากจะบอกว่าสิ่งนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะในสังคมไทยเท่านั้น ไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้เห็นและอยู่ในบันทึกประวัติศาสตร์อยู่ในเห็นเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในกาซาในตอนนี้ แม่งเหลือเชื่อมากที่เหตุการณ์อย่างนี้แม่งเกิดขึ้นในโลกนี้อย่าง อย่างโจ่งแจ้งมันยังมีอย่างนี้อยู่ดังนั้น นี่ไม่ใช่เรื่องแค่ในสังคมไทย แต่ว่ามันเป็นมันเป็นวัฒนธรรมของคนที่มีอำนาจเมื่อคนมีอำนาจใช้อำนาจอย่างไม่มีขีดจำกัด เขาจะใช้เครื่องมือนี้กับพวกเราและกับใครก็ได้ที่ขัดขวางอำนาจของคนเหล่านี้ ขอบคุณครับ